สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้ารถสวยน่าใช้น่าสะสม 1 คันนะครับ Toyota 3 ห่วงนะครับ ปี 1995 นะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันตั้งแต่ออกมาจากป้ายแดงเลยนะครับ ลองชมดูได้จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับสมาชิกที่ชอบรุ่นนี้แล้วก็อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ 59,000 บาทนะครับ รถอยู่ดอนเมืองไม่ได้ฟังผิดนะครับ 59,000 บาทนะครับ รถสภาพเนียนๆ มือเดียวป้ายแดงปีลึกหน่อย แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้อึดทนถึกและเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ สภาพงามมากๆนะครับ คันนี้ซื้อไปก็ ไม่ต้องทำอะไรครับ ใช้งานอย่างเดียวครับ เขาเก็บทุกอย่างไว้ให้สมบูรณ์พร้อมใช้เลยครับ ดูสีซะก่อนนะครับ นี่ถ้าไม่รักรถจริงๆ ไม่ได้สภาพนี้แน่นอนนะครับ ตั้งแต่ปี 1995 นะครับ สมาชิกต้องบอกเลยว่าน่าสะสมน่าใช้มากๆ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับ นี่ครับดูซะก่อนนะครับ ตำหนินิดๆหน่อยๆอย่าไปใส่ใจครับ นี่สภาพนี้งามๆมือเดียวป้ายแดง ลองชมนะครับ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดนะครับ ให้คลิกที่ชื่อคลิปรายละเอียดจะขึ้นมานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปรายละเอียดจะขึ้นมานะครับ ลองชมดูได้ครับ สวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่า ไปทดลองตรวจสอบโทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพงามๆแบบนี้ไม่มีบ่อยๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้ 1.6 เกียร์ธรรมดานะครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานเอาไว้สะสม เป็นให้ได้แน่นอนครับ แบบนี้งามๆเลยครับ ดูแลไว้อย่างสมบูรณ์และดีมากๆ ลองชมดูภายในนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ถ้าใครไม่อยากเก็บสภาพเดิมแบบนี้ถ้าได้ไป เอาไปหุ้มหนังก็งามแล้วครับ เป็นเรื่องจิ๊บๆเองครับ สภาพมันด้วยตามอายุนะครับ แต่ถือว่ารถสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปเช็คกันนะครับ เขาไม่ได้แจ้งมาต้องขออภัย ลองชมดูได้นะครับ สภาพงามๆแบบนี้ เอาไปใช้งานอีกได้หลายปีเลยครับ ฝากขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับสำหรับผมก็จะพยายามคัดสรรหารถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความชอบความเข้าใจนะครับ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ รถที่เอามาลงนี่ก็มีหลากหลายครับ ดูนะครับตัวนี้ 59,000 บาท ระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่นะครับเขาเก็บไปบ้างแล้วครับ หลายพันบาทเลยครับ ลองชมดูได้ถูกใจหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ถ้าชอบ โทรเจรจาสอบถามไปดูรถกันได้เลยนะครับ งามมากๆเลยครับ ห้ามพลาดนะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งาน แล้วก็ชอบเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ไม่ต่างจากรถปี 2000 หรอกครับ บอกได้เลย คุ้มแน่นอนนะครับ เดิมๆโรงงานเดิมบางหมดเลยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ เดิมๆแบบนี้ครับ หาไว้ใช้งานลองชมดูก่อนได้เลย เดี๋ยวไปหารถใหม่ก่อนครับ คันนี้พี่น้องถ้าชอบโทรเลยนะครับ หายากครับ หายาก ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านมีรถสวยๆไว้ใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ